สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Young Journey อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ค่ะเราสามคนจะมาชวนกันคุยเรื่องการเตรียมตัวสัมภาษณ์งานเนอะเวลาที่เราโดนคำถามที่ว่าอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่นะคะมีความคาดหวังด้านเงินเดือนยังไงบ้างนะคะ จาก HR คนที่ติดต่อเราเข้ามาหรือว่ากับนายจ้าง แต่ก็ว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็น HR เนอะที่เป็นคนถาม อยากให้ฝนกับเอิร์ธลองแชร์ประสบการณ์นิดนึงว่าเราควรจะมีวิธีการตอบคำถามนี้ยังไงดีค่ะ
ได้เลยค่ะ ก็จริงๆขอเริ่มจากฝนก่อนเนาะในความที่แบบเป็น recruiter เก่าแล้วบางทีก็จะต้องแบบ manage แบบอะไรแบบนี้ค่อนข้างอยู่บ่อยๆตอนที่จริงๆฝนว่ามันจะมี2กรณีนะในกรณีที่ไม่รู้ฐานเงินเดือนที่ชัดเจนว่า industry เนี้ยเขาให้อยู่เท่าไหร่มันมีอยู่2กรณีแยกย่อยคือ1เป็นเด็กจบใหม่ เอาง่ายๆว่าแบบเริ่มต้นเป็นเด็กจบใหม่แล้วไปสมัครงานนี่นั่นเราไม่รู้ว่าบริษัทอ่ะเขาให้เราประมาณเท่าไหร่ใช่ไหมคะกับ2ก็คือเป็นกรณีที่เราย้ายสายงานหรือย้าย industry หรือว่าไปความที่แบบมันแตกต่างกันมากเลย อันนี้คือ bucket ที่1คือไม่รู้เงินเดือนหรือ benchmark ของตลาด 2คือกรณีของการที่เราเนี่ยย้ายทำงานมาละสักงานหรือ2งาน แล้วเราเนี่ยอยากจะย้ายไปบริษัทข้างเคียงใน industry เดียวกัน หรือบริษัทในประเทศเดียวกันที่ไม่ห่างกันมาก ในแบบสมมติไทยเป็นในไทย ซึ่งเราก็รู้ฐานเงินเดือนกันอยู่ว่าประมาณเท่าไหร่ หรืออีกกรณีนึงที่นึกออกนะคะ คือย้ายไปทำงานต่างประเทศ เคยมีน้องเหมือนกันว่าเอ้ยพี่ฝนแบบย้ายจากไทยไปสิงคโปร์อะ rate เขาให้กันเท่าไหร่อะไรก่อนอื่นเนี่ยในการต่อรองเงินเดือนเนี่ยควรจะต้องคิดก่อนเสมอว่าใครที่เริ่มต้นก่อนเนี่ยคนนั้นเสียเปรียบในหลักการ negotiation เนาะโดยทั่วไป แต่ว่าก็ไม่ได้เสมอไปถ้าเรารู้สิ่งที่เราอยากได้ชัดเจนนะคะ มันก็จะมี way สองสาม way ที่น้องจะไปได้แหละคือ way ที่หนึ่งถ้าน้องไม่ได้มีอำนาจการต่อรองอะไรขนาดนั้นน่ะน้องก็อาจจะเหมือนกับบอกเขาก่อนก็ได้ว่าอยากลองดูก่อนว่า industry เนี้ยหรือว่า rate ที่บริษัทให้ให้ได้เท่าไหร่ซึ่ง assume ว่าบริษัทนั้นน่าจะให้สูง แต่ถ้าเป็นบริษัทที่น่าจะให้ต่ำเราอาจจะบอกเลยว่าความคาดหวัง minimum มันคือเท่านี้ ทีทางนั้นใจจริงอ่ะพี่อยากให้เหมือนลองให้บริษัทอ่ะเขาเสนอมาก่อนแล้วเราค่อยหา compete มาต่อให้ไปดูเรื่องของวิดีโอการต่อรองเงินเดือนบางทีอ่ะเราอ่ะบริษัทอ่ะฐานเขา 70,000 แต่เราไปบอกเขา 30,000 ซึ่งอย่างบางบริษัทอ่ะเขาก็มีคุณธรรมอะไรเขาก็ให้แหละแต่บางบริษัทก็อุ้ยเอาแค่ 30,000 ประหยัดตังค์ฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นในกรณีเนี้ยก็จะแนะนำว่าให้ลองถามดูก่อนว่าอยากให้บริษัทลองพิจารณาได้เลยว่าคุณสมบัติประมาณนี้ได้อยู่ประมาณเท่าไหร่แล้วลองดู offer แรกที่เขามาก่อนว่าคาดหวังประมาณไหนนะคะอันนี้ก็จะเป็นแรกที่เราแบบไม่ได้รู้ฐานเลยหรือว่าไม่ได้มีฐานเงินเดือนเก่ามาก่อนนะคะอันนี้คือเคสที่หนึ่งอย่างที่สองนะคะก็คือเราอ่ะพอมีฐานเงินเดือนอยู่แล้วผลว่าสุดท้ายอะค่ะเราสามารถเอาฐานเงินเดือนเราเดิมอะเป็นตัวต่อรองได้เลยคือถ้ามีฐานเงินเดือนเดิมและค่อนข้างรู้แล้วแหละว่าใน industry เนี้ยมันเท่าไหร่เราอะสามารถที่จะบอกได้ว่าก็คิดว่าเราอะคงมองหาเงินเดือนขึ้นสักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เป็นต้นไป ซึ่งอันเนี้ยแนะนำว่าให้เผื่อต่อนิดนึง คือไม่ใช่ว่าแบบขึ้นสัก 10%อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเราว่าแบบ bare minimum ในการแบบย้ายงานแต่ละทีอะค่ะ เราว่า 20 ถึง 30 ถึง or 40% 40 อาจจะเยอะไป เพราะว่ามันค่อนข้างแบบอยู่ที่แต่ละบริษัท แต่เราว่า 20 ถึง 30อะเป็นอะไรที่ค่อนข้างขอได้ หมายถึงว่าเราสามารถที่จะตั้งเป็น benchmark ได้ว่าเอ้ยอย่างน้อยอะเงินเดือนเราอะมันต้องไม่น้อยไปกว่านี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันน้อยกว่านี้เราอยู่บริษัทเดิมแล้วรอเอา increment เอาโบนัสดีกว่า ทีเนี้ยสิ่งที่หลาย ๆ คนมักจะลืมในการที่จะบอกว่าอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่อะค่ะ คือมักจะใช้ base salary ของแต่ละเดือนอะเป็นตัวตั้ง แต่ไม่ได้ใช้ยอดเงินทั้งหมด total compensation ของทั้งปี ซึ่งรวมโบนัส เดี๋ยวรวมค่านู่นค่าเนี่ยเข้ามาในการบอก ดังนั้นถามว่าต้องการเงินเดือนเพิ่มเท่าไหร่ อาจจะต้องบอกว่าเออมองหา total compensation ทั้งปีขึ้นประมาณเท่านี้กี่เปอร์เซ็นต์ โดย base salary ขึ้นประมาณเท่านี้ เพราะว่าเงินเดือนคุณอาจจะได้ขึ้นเยอะ แต่ปรากฏโบนัสเราได้อยู่ 5 เดือนสมมติ ที่ใหม่ได้เดือนหนึ่งเท่ากับว่าเราขาดทุนทันที เป็น2 way ที่ลองดูแล้วตอบได้ว่าเอ้ยเราอยากได้เงินเดือนประมาณเท่าไหร่ความคาดหวังในใจ ถ้าเกิดว่าเราตอบได้แบบที่2อะบริษัทเขาก็จะสามารถที่จะตอบได้เลย mostly ว่าเขาพอจะมีงบไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะสิ่งที่เราไม่ควรลืมในการตอบเลยก็คือว่าอย่าปิดกั้นตัวเองเกินถ้ามันเป็นงานที่เราอยากได้ เราอาจจะบอกว่าเอ้ยมองหาประมาณเนี้ยค่ะ แต่ว่าสุดท้ายอะเดี๋ยวเราลองมาคุยกันก็ได้ว่าแบบแพ็กเกจโดยรวมเป็นยังไงบ้างเพราะสุดท้ายก็จะ consider จากตำแหน่งงานจากทีมจาก role หลาย ๆ อย่างด้วยเหมือนกัน ก็คือยัง open ที่จะคุยอยู่อะไรแบบนี้ ก็อย่าเพิ่งแบบปิดประตูจนเกินไป
อืมครับเห็นด้วยกับที่ฝนบอกเลยแล้วอาจจะเสริมเป็นตัวอย่างวิธีการที่เอิร์ธพูดนะครับเอิร์ธก็จะพูดประมาณว่าอ่ะเงินเดือนเป็นสิ่งที่สำคัญหรือค่าตอบแทนเป็นสิ่งที่สำคัญครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งที่เอิร์ธมองหาก็คือว่างานที่ฟิตซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดของเอิร์ธก็คือว่าอยากหาทีมหรือคนที่เรารู้สึกดีด้วยได้ให้การเรียนรู้แล้วก็เป็น scope งานที่เราจะได้เติบโตหรือว่ามีการต่อยอดไปในอนาคตได้อะไรประมาณนี้นะครับคล้ายๆที่ฝนบอกเลยก็คือพยายามจะไม่บอกตัวเลขแล้วก็บอกว่าคิดว่าโอเคเราแน่นอนว่าเอาอยากสัมภาษณ์กันก่อนคุยทำความรู้จักกันก่อนว่าเป็นฟิตหรือเปล่าถ้าเกิดฟิตน่ะค่อยคุยกันทีหลังเรื่องเงินเดือนอันนี้เป็นแบบที่จะพูดตอนแรกเนาะก็คือเหมือนเทคนิคการต่อรองเหมือนที่ฝนบอกเลยอย่างที่สองก็คือถ้าเกิดเขายื้ออีกเนี่ยเออก็จะบอกว่าประมาณว่าอ๋อแน่นอนว่าเรื่องค่าตอบแทนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเออก็อยากต้องการความเติบโตเนาะก็อย่างน้อยเนี่ยเป็นการ progression ในการย้ายงานปกติก็จะขึ้นจากเงินเดือนปัจจุบันประมาณ 20-30%ก็จะบอกเป็น range ไปโดยที่ไม่ให้ตัวเลขนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็น recruiter หรือ headhunter หรือ HR เนี่ยเออก็จะบอกว่าอ่ะซึ่งเงินเดือนปัจจุบันในตำแหน่งนี้ที่ McKinsey Associate Partner อะไรเงี้ยครับพอทราบอยู่แล้วว่า range ประมาณเท่าไหร่ให้เปิดกว้างๆไว้นะครับอันนี้เป็น step ที่2แล้ว step ที่3เนี่ยถ้าเกิดเขาแบบในบางกรณีเนี่ยเขาแบบบีบคั้นมากๆต้องการตัวเลขเอิร์ธก็จะยอมบอกนะเพราะว่าถ้าเกิดบางทีเนี่ยก็เข้าใจว่าถ้าเกิดไม่บอกเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เสียเวลาทั้งสองฝ่ายเนาะหรือเขาไม่สามารถไปต่อได้ ซึ่งตัวเลขที่เอิร์ธจะให้เนี่ยก็คือbase salary แล้วก็ total compensation เหมือนที่ฝนอธิบายนะก็คือเงินเดือนสมมติ100 บาท แต่ว่า Total compensation ประมาณ 150-160 บาทต่อปีอันนี้เป็นตัวเลขสมมตินะแต่แน่นอนว่าก็อยากได้ 20-30% จากนี้ไปซึ่งเป็นประมาณนี้ในบางกรณีเนี่ยก็ทำให้เขาเห็นภาพเนาะว่าเราอยู่ประมาณนี้ ซึ่งมันก็ช่วยให้ทั้งสองฝ่ายดูว่าเหมาะสมไหมซึ่งมันมีในบางกรณีเหมือนกันซึ่งบอกตัวเลขไปแล้วเนี่ยตัดสินใจไม่ไปผ่านเลยเพราะบอกว่าเขาบอกว่าโอเค budget ที่เขามีเนี่ยแค่ครึ่งหนึ่งของที่เอิร์ธต้องการหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับซึ่งบางทีเนี่ยมันก็เป็นข้อเสียเนาะอย่างที่ฝนว่ามันเป็นการตัดโอกาสซึ่งถ้าเกิดเอิร์ธไม่บอกตัวเลขไปหรือบอกต่ำลงเนี่ยมันก็อาจจะให้ไปต่อได้ซึ่งมันก็อาจจะอยู่กับสถานการณ์ด้วยเนาะเหมือนที่ฝนยกตัวอย่างว่าเราอยู่เป็นแบบเด็กเปิดใหม่เปิดรับหลายๆอย่างหรือว่าเรามีประสบการณ์หลายปีแล้วแล้วเราต้องการค่าตอบแทนที่สูงขึ้นหรือว่าเท่าเดิมหรือถ้าเราอยู่ในช่วงเปลี่ยนสายงานเนี่ยเราก็อาจจะมีความยืดหยุ่นมากขึ้นเป็นต้นนะครับ
จริงคือขอแชร์มุมกลับด้านในมุม recruiter คือบางที
อืม
การแชร์ตัวเลขอะมันทำให้เราอะแบบว่าทำงานได้เร็วขึ้นแหละ
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะเราว่าในมุม candidate อะก็ดูละกันว่ามันเราอยากได้ตำแหน่งนี้มากน้อยแค่ไหนไม่ใช่แบบเอะอะใครทักมาถามก็แบบแชร์เงินเดือนเขาหมดนึกออกปะอาจจะต้องมีแบบตำแหน่งงานมาข้างหน้านิดนึงแล้วก็อีกวิธีการหนึ่งที่อาจจะดูได้ก็คือเราลองดูใน
อืม
industry แหละคือเราว่าการถามเงินเดือนคนข้างๆก็ไม่ใช่มารยาทที่ดีเพราะว่าแบบพวกเราก็ไม่ได้มีใครแชร์รู้เงินเดือนกันและกันดังนั้นเราไม่แนะนำให้แบบให้ไปถามเงินเดือนแบบเพื่อนๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราว่าแบบลองหาข้อมูลออนไลน์หรือว่าแบบอะไรอย่างงี้ดูก็ได้ว่าเอ้ย
อืม
range มันอยู่ที่ประมาณไหนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการบอกตัวเลขแบบ minimum อ่ะมันก็จะเป็นอะไรที่ช่วยให้เราอ่ะสามารถที่จะเหมือนกับดูได้แหละแล้วก็ตัดเสียไม่เสียเวลาทางเราเหมือนกันซึ่งคำถามก็คือเอ๊ะพี่ฝนบอกว่าไม่ให้ถามเพื่อนแล้วหนูจะรู้เงินเดือนได้ยังไงคำตอบก็คือเราก็ลองสัมภาษณ์หลายๆที่ดูว่าเขาให้ rate เราเท่าไหร่เราก็จะเริ่มจับ rate ในตลาดได้แล้วว่าอ่ะประมาณนี้
จริงจริงๆแล้วเนี่ยใน LinkedIn บาง job มันก็มีบอกนะว่า range เงินเดือนอยู่ที่เท่าไหร่เนอะแล้วก็มันก็มีเว็บไซต์หลายเว็บเหมือนกันที่คนแบบไปเปิดเผยข้อมูลเขาเออใช่แล้วเขาก็จะแบบ average ออกมาก็อาจจะพอรู้คร่าวๆได้หวังว่าวันนี้นะคะข้อมูลของที่ทั้งฝนและเอิร์ธมาแชร์ทั้งในมุมของ recruiter และในมุมของคนที่โดนถามจริงๆนะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆถ้าชอบคอนเทนต์นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Young Journey ไว้ด้วยค่ะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย